ถึงฝนจะตกบ้าง หรือไม่ตกบ้าง ก็ไม่เป็นไร มันยังคงสามารถช่วยคงสภาพดินหมัก หรือปุ๋ยหมักที่ทำเอาไว้ ให้ดีอยู่เหมือนเดิม และมันยังสามารถช่วยคงสภาพและค้ำจุนโครงสร้างของดิน หรือทั้งบริเวณรอบๆหนึ่งแปลง ให้คงสภาพไว้ได้ดียิ่งขึ้น และมันอาจจะสามารถช่วยเพิ่มแร่ธาตุหรือสารอนินทรีย์อื่นๆ ที่อาจจะได้มาจากน้ำบาดาลที่รดเป็นประจำ หรือจากน้ำฝน พืชที่ปลูกก็เจริญงอกงาม